ในโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายบุตรศรีหมื่นสุข
นางสาววนิดาศรีเจริญ
ขอความคำมั่นสัญญา
ขอคำมั่นสัญญา
ต่อพันธกรณี
ต่อพันธกรณี
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ในการขับเคลื่อนโครงการ
ในการขับเคลื่อนโครงการ
โรงเรียนสุจริต
โรงเรียนสุจริต
ดังนี้
ดังนี้
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ข้อสอง เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้ เพื่อทำรงชาติ